สวัสดีตอนเช้าค่ะ เด็กๆ พร้อมที่จะเต้นกันหรือยังถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม Let's go.
Hello, hello, what's your name? My name is Lily, nice to meet you. Mm-hmm. Hello, hello, what's your name? My name is Ben, nice to meet you too. Yeah. Let's speak English every day, sing and learn and laugh and play. Yeah. Let's speak English every day, sing and learn and laugh and play.
ว้าว ห้องเรียนนี้สดใสและมีสีสันมาก
ดูแผนที่โลกนั่นสิ เจ๋งดี
ฉันชอบตารางตัวอักษร
สวัสดีฉันชื่อเบน ยินดีที่ได้รู้จัก
สวัสดีเบน ฉันชื่อลินลี่ ตื่นเต้นมากเลยที่จะได้เข้าห้องเรียนอังกฤษ
สวัสดี ฉันแอนนา
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ English Class ฉันชื่อครูเคทแล้วพวกคุณชื่ออะไร
ฉันชื่อลินลี่
ฉันชื่อเบน
ฉันชื่อแอนนา
Hello, hello, what's your name?
My name is Lily. ฉันชื่อลิลลี่
Hello, hello, what's your name?
My name is Ben. ฉันชื่อเบน
Hello, hello, what's your name?
My name is Anna. ฉันชื่อแอนนา Nice to meet you.
Nice to meet you.
ใครจะเป็นคนหมุนก่อน
ผมครับ โอ้ นี่ใครเหรอ
นั่น แอนนา
เก่งมาก ลิลลี่
นี่คงเป็นเบน
Hello แปลว่าสวัสดีค่ะ
My name is Ben. แปลว่า ฉันชื่อเบน
Nice to meet you แปลว่ายินดีที่ได้รู้จักค่ะ
วันนี้ทุกคนทำได้ดีมากค่ะ
Goodbye.
Goodbye, see you later.
See you later.
And thank you, Miss Kate.
And thank you, Miss Kate.
แล้วพบกันใหม่
แล้วพบกันใหม่ครับ
กันใหม่ค่ะ
ค่ะ
Hello, hello, what's your name? My name is Lily, nice to meet you. Hello, hello, what's your name?